โศกนาฏกรรมของอัจฉริยะผู้แบกรับชะตากรรม อาเช่ อีฟไลเฟิร์สเกิดในตระกูลขุนนางเฟิร์สแห่งจักรวรรดิบาฮารุธและถูกยกย่องเป็นอัจฉริยะด้านเวทมนต์ เธอเคยเป็นหนึ่งในศิษย์ของฟูเดอร์พาราไดครับ แต่หลังจากจักรพรรดิจิกนิปขึ้นครองราชย์ตระกูลของเธอก็ถูกปลดสถานะขุนนาง และพ่อแม่ที่ใช้ชีวิตฟุ่มเฟือย ยังสร้างหนี้สินมหาศาลทำให้เธอต้องลาออกจากสถาบันเวทมนต์และหันมาเป็น worker เพื่อหาเงินเลี้ยงครอบครัว อาเช่เข้าร่วมทีมฟอร์ไซต์และกลายเป็นสมาชิกคนสำคัญ ด้วยความรักที่มีต่อครอบครัว เธอยอมทำทุกอย่างเพื่อที่จะดูแลน้องสาวฝาแฝดทั้งสองให้หลุดพ้นจากชีวิตที่ลำบาก เมื่อทีมฟอร์ไซต์รับภารกิจบุกสุสานนาซาริก เธอก็ได้เผชิญหน้ากับพลังที่มหาศาลของไอ แม้เพื่อนร่วมทีมจะยอมสละชีวิตเพื่อให้เธอหนีไปได้ แต่เธอก็ถูก Shalltear ไล่ล่าและสังหารในที่สุด ความคิดสุดท้ายก่อนตายของเธอคือความห่วงใยน้องสาวที่อยากพาหนีไปจากครอบครัว หลังจากความตายร่างของอาเช่ถูกนำไปใช้เป็นทรัพยากรภายในนาซาริกอย่างโหดร้าย ชีวิตของเธอจึงเป็นโศกนาฏกรรมของอัจฉริยะที่ต้องพ่ายแพ้ต่อชะตาชีวิตและความสิ้นหวังนั่นเองครับ